มาเฉลยโควต้ามขข้อที่ 6 ต่อนะครับ จากโจทย์ข้อที่ 5 ครับ จากโจทย์ข้อเดิมบอกว่า เนี่ยวัตถุ A และวัตถุ B นะครับ จะสามารถเคลื่อนที่ใกล้กันที่สุดได้กี่เมตรอันดับแรกเขียนก่อน VA เรารู้ความเร็ว VA นะ จากโจทย์ข้อเดิมครับ มีความเร็วเท่าไหร่ครับ 3 เมตรต่อวินาที แล้วก็ VB นะครับ มีความเร็วคือ 4 เมตรต่อวินาที โดยที่ VA จุดนี้จุด O นะ VA ห่างจากจุด O เป็นระยะ 4 เมตรนะครับ แล้วก็ วัตถุ B นะครับ วัตถุ B ห่างจากจุด O เป็นระยะ 2 เมตรตามลำดับ นะครับ เราทำไงตอนแรก หลักการทำนะครับทำได้หลายวิธีข้อนี้นะครับ 1 ใช้หลักการแคลคูลัสก็ได้ แต่สำหรับพี่พี่มองว่าน้องหลายคนทำแคลคูลัสไม่เป็นแน่ๆถูกไหมมันอาจจะยากไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้หลักการความเร็วสัมพัทธ์ละกันดู ลักษณะของ ความเร็วนะครับ ว่ามีทิศทางอย่างไร ใช้หลักการนะครับ ความเร็วสัมพัทธ์ตรงนี้ อันดับแรกครับ พี่มองก่อน มองวัตถุ B พี่เอาหาความเร็วสัมพัทธ์ก็คือ B เทียบกับ A B เทียบกับ A นะครับ ก็จะเป็น VB ลบ V อะไร ลบ VA ถูกไหม อันนี้เรียกว่า B เทียบกับ A นะครับ VB ยังไง VB พุ่งลง VB พุ่งลง อันนี้คือ VB เห็นไหม VB มีขนาดเท่าไหร่ 4 เมตรต่อวินาที ลบด้วย VA VA ปกติไปทางขวา แสดงว่าลบก็คือความหมายก็คืออะไรครับ VB บวกด้วยเวกเตอร์ลบ VA แสดงว่า อันนี้คือลักษณะคือลบ VA นะ มีขนาด 3 นะครับ เมตรต่อวินาที ต้องไปทางอะไร ไปทางซ้าย เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนลักษณะเวกเตอร์ลัพธ์นะครับ จากจุดเริ่มต้นตรงนี้ เห็นไหม ไปยังจุดอะไร ไปยังจุดสุดท้าย แสดงว่าอันนี้ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ3 4 5 สังเกตมุม นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการจุด B เป็นหลัก แสดงว่าตรงนี้เปรียบเสมือนวัตถุ B เห็นไหม มันทำมุมเท่าไหร่ ถ้ามาเทียบกับ A 3 ส่วน 5 ไซน์ 3 ส่วน 5 เห็นไหม ข้าม ฉากก็คือมุมอะไรครับ ตรงนี้ต้องได้เองนะ มุม 37 นะครับ ตรงนี้น้องทุกคนน่าจะพอได้นะครับ พี่ก็มองตรงนี้ แสดงว่า B ตรงนี้ จะทำมุม 37 องศา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้เลย เห็นไหมว่ามุมตรงนี้ก็คือ มุม37องศา มุม37องศา ไปทางนี้ VBA ในขณะเดียวกันครับ เราก็ต้องหาอะไรครับ V อะไร V A เทียบกับ VB ด้วยก็ต้องเอาอะไรครับ ความเร็ว A ลบความเร็วของอะไร B เอา A ตั้งก็จะเป็น VA ตรงนี้ นะ VA มีขนาดเท่าไหร่ 3 ปกติ VB ลงนะครับลบ VB เห็นไหมลบ VB เส้นนี้คือลบ VB เห็นไหมครับ มีขนาดคือ4เมตรต่อวินาทีนะ แสดงว่าเราก็สามารถเขียนอะไรครับ เขียนเวกเตอร์ลัพธ์ได้ จริงๆ4อาจจะเขียนยาวหน่อยก็ได้นะครับเขียนยาวหน่อยก็ได้ จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดอะไร จุดสุดท้าย สังเกตตรงนี้ก็คือ5มันเป็นสามเหลี่ยมพีทาโกรัสอยู่แล้ว ถ้าสังเกต A เราก็ต้องการมุม A ถูกไหมตรงนี้เปรียบเสมือนวัตถุ A มุม A ตรงนี้เท่าไหร่ครับไซน์อะไร4ส่วน5 4ส่วน5คือไซน์53งั้นพี่ก็มองที่จุด A ตรงนี้แสดงว่าจุด A ก็ทำมุมเท่าไหร่ครับ ทำมุมก็คือ53องศา พี่ก็เขียนตึ๊ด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 ตรงนี้ เห็นไหม มุมตรงนี้ก็คือมุม53องศา53องศา โจทย์ว่าวัตถุจะอยู่ห่างกันเท่าไหร่จริงๆสังเกต2เส้นนี้ก็ได้นะครับ วัตถุอยู่ห่างกัน เท่าไหร่ แสดงว่าเราต้องการระยะตรงไหนครับ เส้นสีเขียวแล้วกัน เห็นไหมว่า ถ้าเรากำหนดจุดใดๆเนี่ยเราจะไม่รู้เลยเอากำหนดจุดนี้แล้วกันมันจะง่ายนะครับเพราะว่าเราน่าจะพอรู้พิกัดนะ จุดนี้ไปตั้งฉากกับเส้นนี้ ที่เขียนตืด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 นะไปตั้งฉากกับเส้นนี้ ตั้งฉากกับเส้นนี้ เราต้องการหาว่าเนี่ยความยาวเส้นสีเขียวเนี่ยพี่ให้เป็น L แล้วกัน มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันดับแรก ถ้าเราจะรู้ L เราก็ต้องรู้อะไรครับความยาวอะไร เอานี้เป็นจุด C แล้วกันความยาว AC ก่อนแต่ปัญหาคือความยาว AC เรายังไม่รู้ ถูกไหม แต่พี่รู้ว่า AO มีค่าหมด 4 แต่พี่มาสังเกตอีกสามเหลี่ยมรูปหนึ่งครับสามเหลี่ยม O B C เห็นไหมสามเหลี่ยม O B C สามเหลี่ยมรูปนี้ พี่ก็บอกว่าอ่ะ พี่น่าจะพอหาระยะตรงนี้ได้หาระยะ D ตรงนี้ก่อน ว่าเท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมครับ ถ้าพี่มาดูสามเหลี่ยมตรงนี้ สังเกตดูว่า มันเป็นอะไร ข้ามชิด มุม37เห็นไหมรู้มุมรู้ด้านหนึ่งด้านต้องการหาอีกด้านหนึ่งก็ใช้ข้ามชิดละกันนะครับ เรามาพิจารณาแล้วกันเขียนพิจารณานะครับ สามเหลี่ยม O B C แล้วกันตอนนี้ พิจารณาสามเหลี่ยมนี้ครับพี่ใช้อะไรเอ่ยข้ามชิดก็คือค่าอะไร ค่าแทน37องศานะครับ มันคือด้านอะไรด้าน D ส่วนอะไรครับส่วน2ถูกไหม หรือ ค่า D มีค่าอะไรครับ D มีค่าเท่ากับ2คูณ แทนนะครับ37องศา อ่ะลองมาแทนค่าดู2คูณแทน37คืออะไร อย่าลืมนะไม่ลืมหรอกถูกไหมแทน37เท่ากับ3ส่วน4นะครับ4ตัด2เหลือ2 3ส่วน2เป็น 1.5 เมตร แสดงว่าเรารู้ระยะตรงนี้ รู้ระยะตรงนี้ระยะ D ก็คืออะไรครับ1จุดเท่าไหร่ 1.5 เมตร ถูกไหม รู้ระยะ D แสดงว่ารู้ระยะ AC ไหม พี่ก็ได้ครับ จะได้ว่านะครับจะได้ ระยะอะไรต่อ AC เห็นไหมความยาว AC ทั้งหมด4ก็จะเอา4ลบอะไร4ลบ D แสดงว่า ยาวเท่าไหร่ตรงนี้4ลบ 1.5 เหลือ 2.5 ตรงนี้ แสดงว่าระยะ AC คือ 2.5 นะครับ 2.5 เมตร พี่ก็เริ่มรู้ L ละนะครับ เราจะหา L คำตอบคือค่า L นะ L เท่ากับเท่าไหร่ เรามาพิจารณาอะไรครับ พิจารณาสามเหลี่ยมไหน พิจารณาสามเหลี่ยม A C จุดนี้แล้วกันเอาเป็นอะไรดี D แล้วกันเนาะ พิจารณาสามเหลี่ยม A C D นะครับA C D ยังไงเอ่ยสามเหลี่ยมนี้ เรารู้อะไร เห็นไหมว่ามุมนี้คือมุมฉาก ดูนะดูสามเหลี่ยมนี้นะครับรู้มุมฉาก L คือข้ามมุม53เรารู้มุมข้ามฉากใช้อะไร ไซน์อะไร ค่าไซน์53นะ ข้ามฉากถูกไหม ข้ามมีค่าเท่าไหร่มีค่าเท่ากับ L ส่วนฉากมีค่าเท่ากับ2จุดอะไรครับ 2.5 พี่ได้ L แล้วครับ L ก็คือ 2.5 คูณอะไรครับ คูณไซน์อะไรเอ่ย ไซน์53ตรงนี้ ก็จะเป็น 2.5 ไซน์53เท่ากับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเท่ากับอะไรเอ่ย4ส่วนอะไร เท่ากับ4ส่วน5นะครับ 2.5 หาร5เหลืออะไร 0.5 0.5 คูณ 4 20 ตอบกี่เมตรครับ ตอบ 2 เมตร เสร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วัตถุ A และวัตถุ B เนี่ยจะอยู่ใกล้กันที่สุดนะครับ ห่างกันก็คือคำตอบคือ 2 เมตรนะครับ สามารถทำได้หลายวิธี แต่วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ วิธีนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วสำหรับน้องๆข้อนี้ก็เสร็จแล้วครับ